สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็ ตามเคยครับพาท่านผู้ชมมารับชม การเปิดคลิปนะครับตามคอกควาย เช่นเคยครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งแม่นะครับ
ไม่เงินลูก อันนี้ไม่เงิน
พร้อมลูกนะครับเพศเมียนะครับ
ไม่เงินลูกไม่เงิน
เปิดราคาแล้วครับนี่ก็คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับท่านที่สนใจ
งามงาม
ถ่ายคลิปนะครับที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนะครับ
งาม
นครสวรรค์นะครับ <coughs> อ่าสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
เออชื่ออนงค่ะ
อยู่ที่
เออ
หมู่
หมู่ที่เจ็ด
หมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านทับทราย
อืมอยู่ตำบล
ทุ่งพึ่งอำเภอหนองขยาง อุทัยธานี
อุทัยธานีนะครับวันนี้จะเปิดแม่นี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะ
อ่าค่ะ
ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่งาม
ชื่อแม่งามเนาะส่วนสูงวัดตะกี้ได้ประมาณ
ร้อย
ร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่นะครับ ท้องอยู่ไหม
ท้องอ่อนๆประมาณสองเดือนได้
ท้องอ่อนๆประมาณสองเดือนเนาะ ลูกเพศอะไรครับ
เพศเมียค่ะเพศเมีย
ลูกเพศเมียนะครับ นี่ลูกเพศเมียตัวนี้
อันนู้นแม่นู้น
ลูกพ่อลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ติดฝูงมาค่ะ
อ๋อพ่อคุมฝูงนะครับมาอยู่ที่นี่กี่เดือนแล้วครับแม่เนี้ย
กี่เดือนแล้วเนี่ยหลายเดือนแล้วเนี่ย กี่เดือนแล้วอ่ะลูกนง
อืมแล้วแล้วอยู่ในท้องทับทับจริงหรือว่าทับทับผสมครับ
ประมาณห้าเดือน ทับไอ้จริงค่ะ
ทับจริงนะ
ทับจริงทับจริง
อ๋อเป็นพ่อคุมฝูงไว้ทับไว้จริงนะครับ หมอตรวจแล้วนะครับประมาณสองเดือนเนี่ยติดแน่นอนนะครับ
อ่า
แม่งามเนาะชื่อแม่งามเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่งามค่ะแม่งาม แสนห้าพันค่ะ
แสนกับห้าพันนะครับท่านผู้ชมครับ
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับ ควายมาจากไหนครับ
มาจากเอ่อแม่วงเนี่ยค่ะ
อ๋อมาจากอำเภอแม่วงนครสวรรค์นะครับ
ใช่ค่ะใช่
อืมก็เหล่ากอก็เป็นมาควายมาจากนครสวรรค์ <coughs> ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้ว
ประมาณกี่ตัวแล้วนะ
ประมาณสามสี่ตัวได้ไหม
ไม่
ประมาณนี้แหละครับ
ถึงเหรอลูก
ดูแล้วประมาณสามถึงสี่ตัวไม่เกินนั้นครับ ส่วนสูงร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่นะครับ หนึ่งแสนกับห้าพันนะครับตัวนี้ ลูกเพศเมียนะครับอายุเท่าไหร่นะลูกอ่ะ
ลูกก็ประมาณ เจ็ดเดือนแปดเดือนได้แล้วเนี่ย
ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะครับ เป็นพ่อฝูงทับไว้
งามลูกงาม งาม อันนี้ตัวนี้ไม่ได้รับเชิญเหรอลูกเนี่ย
<laughs>
มาไงเนี่ยลูก อืมเล่นกล้องเลยเหรอลูก
นี่ลูกนะ อ่าเดินกล้องดีลูก เป็นเพศเมียนะครับ นี่คือลูกของแม่งาม
ยาวกกหางใหญ่เลย
แม่งามนี่ค่อนข้างจะขนจะออกยาวๆนะครับ มีอ่องนะครับมีอ่องสองอ่องชัดเจนนะครับ มีอ่องสองอ่องชัดเจนนะครับ แข้งขาดีเล็บดี
งามลูกงาม ใหญ่ โชว์ตัวหน่อยลูกโชว์ตัวหน่อย งามลูกงามงามงามลูก งาม งามลูกงาม ทำไมทำไม ให้เขาดูตัวหน่อยสิลูก งาม ตื่นตื่นคือตื่นคนหน่อย
<laughs>
คนก็เยอะหน่อย ไงลูกแม่หืม หืม กลัวเหรอลูก
อันนี้เป็นเป็นอะไรนะร้านเป็นลูกอะไรนะลูก
ลูกพอใจนะลูกที่นั่นน่ะ
อ๋อ เชื่องจริงๆ
เชื่องมาติดคน
<laughs>
ติด <laughs> เนี่ยไม่ได้รับเชิญ จำเป็นปะเนี่ยเดี๋ยวเอาสาดูข้างหลังนี้มันอ่ะ เชิญโชว์หน่อยลูก
ท้ายสวยนะครับท้ายสวย ท้ายเต็มดี แข้งขาดีครับ อ่า
งามลูกงาม งามงามงาม
อย่าลูกอย่าอย่า
งามยอยอลูกยอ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 
เขากลัวมาฉีดยาเขา
อ่าใช่ใช่สงสัยจะโดน
<laughs> เออ
ฉีดยาหรือเปล่าเวลาขึ้นรถหรืออะไรไงนะ
อ่าลูกอย่าไม่ต้องกลัวหรอก
กินหญ้าเก่ง กินฟางก็เก่ง
ก็เป็นแม่หนึ่งนะครับที่น่าเลี้ยง สนใจก็ทักมาที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสี่ สามสองศูนย์เจ็ดหกสองห้า
คุณอนงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ หนึ่งแสนกับห้าพันนะครับท่านผู้ชม ต่างจังหวัดเราก็มีรถ อ่า รับส่งอยู่เนาะ
มีค่ะมี
ครับราคาก็คุยกันเอานะครับราคาส่งราคายังไงก็ อ่าตกลงกันได้นะครับ
มองกล้องอยากออกกล้อง
อืม ลูกเชื่องดี
ดูกกหางมันใหญ่มากเลย
อืม หางสวยนะ เพศเมียนะ หางคนหางใหญ่นะครับ ตัวนี้ ครับสรุปว่านะครับ แม่แม่งามนี่นะครับ พร้อมลูก อ่าหนึ่งตัวนะครับ อายุประมาณสักแปดเก้าเดือนนะครับ เพศเมีย และอยู่ในท้องก็มีอยู่ประมาณสองเดือนนะครับ
ใช่ใช่
อ่า เป็นพ่อคุมฝูงทับจริงนะครับ
พ่อพ่อหมอล้วงอยู่
อ่า หมอตรวจแล้วนะครับ หนึ่งแสนกับห้าพันนะครับท่านผู้ชมครับ สนใจก็ อ่า โทรมาตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ ต่อรองราคาได้ให้ลูกแล้วประมาณสักสามถึงสี่ตัวนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปมาตลอดนะครับ อ่าท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีนะครับ อ่าทางอเมริกาก็มีนะครับ อ่าขอบคุณ
อืม
ที่คอมเมนต์มานะครับ อ่าบอกว่าบางท่านก็บอกว่าอยากจะกลับมาเลี้ยงควายนะครับ เห็นคลิปแล้วก็คิดถึงบ้าน ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ที่ อ่าท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ คิดถึงบ้านก็ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อ่าหาเงินกับประเทศเราเยอะๆนะครับ ดูแลตัวเองครับฝ่าย channel ชัยมงคลก็ขอ
ไปเลยเนาะ
อายุติเวลาทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ
อ่ะไป
สวัสดีครับ
ไปลูกไป
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ